ฮาลาลจานอร่อยสนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์วุ้นเส้นตราต้นสน เหนียวนุ่มอร่อยนาน
ค่อยๆผัดให้เข้ากันนะคะ
ใช่ค่ะ
อันนี้เราต้องเบาไฟอยู่ไหมคะ
ก็ตอนนี้ก็เริ่มขั้นตอนการใส่บวบได้เลยนะคะ
ใส่บวบลงไปผัด
แต่วันนี้รู้สึกจะใหญ่ไปนิดนึงนะคะอ่าใส่จานทานได้เลยนะคะ
<laughs> ไข่แบบน่าทานมาก อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ช่วงฮาลาลจานอร่อยกลับมาพบกับคุณผู้ชมตลอดช่วงเดือนรอมฎอนค่ะ วันนี้นะคะเราได้รับเกียรติจากดรนภาแสนสุข กรรมการสถานศึกษาโรงเรียนสุเหร่าหะยีมีนา มาร่วมพูดคุยกับเราและทำอาหารร่วมกันค่ะ อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ
ค่ะวะอะลัยกุมุสสลามค่ะ
ค่ะอยากให้ดรนภานะคะเล่านิดนึงเกี่ยวกับบทบาทการทำงานในด้านสังคมอะค่ะ
เป็นกรรมการมัสยิด อินดารุนมีนา กรรมการสถานศึกษา โรงเรียนสุเหร่าหะยีมีนา ที่ปรึกษาวิทยาลัยนานาชาติกรุงเทพมหาวิทยาลัยเกิดค่ะ เป็นเหรัญญิกกองทุนของมัสยิด ส่งเด็กเรียนต่างประเทศและในประเทศค่ะ อาชีพหลักของตัวเองก็คือเป็นนักธุรกิจ แล้วก็มีการสอนเป็นอาจารย์พิเศษ รับเป็นบางช่วงเวลาไม่ได้ประจำนะคะ
อืมค่ะแล้วการเป็นกรรมการนี้คือเราต้องทำอะไรบ้างอะค่ะ
กรรมการสถานศึกษา กรรมการมัสยิด มีการประชุม มีนโยบาย มีแผนการทำงานของมัสยิดของโรงเรียน
ค่ะ
มีการวางแผน มีการร่วมกันพัฒนาทั้งภาครัฐ แล้วก็ภาคเอกชน ความคิดเห็นของชุมชน และความต้องการของชุมชนว่าต้องการที่จะพัฒนาไปทางด้านใดนะคะ
ค่ะ นอกจากงานทางด้านสังคมแล้วนะคะเดี๋ยววันนี้เราจะชวนดรนภานะคะมาร่วมกันทำอาหารร่วมกันกับเราค่ะโดยเมนูที่จะทำวันนี้คือเมนูอะไรคะ
บวบผัดไข่เป็นเมนูที่ในวัยเด็กเป็นเด็กต่างจังหวัดเนาะเด็กบ้านนอกเนาะเป็นอะไรที่ง่ายๆแล้วก็คือของวัตถุดิบพวกนี้คือหาได้ในชุมชนเราก็คือเป็นอะไรที่เพื่อสุขภาพด้วยเนาะไม่ต้องมีกะทิไม่ต้องมีอะไรมากมาย
ใช่ มีผักมีไข่ครบเลย งั้นเดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบกันนะคะมีอะไรบ้างอะคะวันนี้
เอ่อหลักๆก็คือกระเทียมนะคะไก่สับบวบ
แล้วก็
ไข่ไก่แล้วก็เครื่องปรุงตามชอบเลยค่ะถ้าอยากต้องการเผ็ดก็เติมพริกไปวันนี้จะเน้นทานได้ทั้งครอบครัวใช่จะไม่มีเผ็ดไม่มีอะไรมากมายนะคะอีกอย่างคือเป็นช่วงรอมฎอนด้วยก็เน้นเพื่อสุขภาพเป็นหลักนะคะ
เราอดอาหารมาทั้งวันเนาะ
ใช่ถ้าเป็นหนักมากเดี๋ยวมันจะมีผลกับระบบภายในของเรานะคะ
ค่ะงั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่าค่ะ
ค่ะ
บวบเราก็จะหั่นเฉียงๆไป
เอ่อประมาณนี้ค่ะ
เราก็จะหมุนไปเรื่อยๆใช่ไหม
ใช่ค่ะก็
แล้วก็ปอกเปลือกนิดนึง
เพื่อที่จะได้ไม่แข็งเกินไป
ไม่แข็งเกินเราก็หั่นบวบเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาเปิดแก๊สกันค่ะทีนี้ไฟเราใช้เป็น
เรียบร้อยแล้วค่ะ กลางๆค่ะ
ได้ค่ะ
เทน้ำมันลงไปนะคะ
ค่ะ อันนี้เริ่มร้อนแล้วนะคะ แล้วก็ใส่เป็นกระเทียมไปผัดก่อน
ค่ะ ใช่ค่ะ อันนี้ก็ตามชอบเลยนะคะ ต้องการสมุนไพรมากๆก็เติมไปเยอะ
นี่ก็ผัดให้กระเทียมเริ่มเป็นสีเหลือง
ๆ ใช่ค่ะ
ให้สุกก่อนนะคะ
บางคนอยากกินเป็นชิ้นเป็นอันก็ไปทุบๆเอาแล้วกันนะคะ ไม่ต้องสับละเอียด
<chuckles>
เริ่มมีกลิ่นแล้วนะคะ
ค่ะ เริ่มเหลืองแล้วด้วย
ใช่ค่ะ ใส่ไก่ลงไปนะคะ
เป็นไก่สับไก่บด
ใช่ค่ะ พอประมาณนะคะ แล้วแต่ชอบ
ค่ะ ค่อยๆผัดให้เข้ากันนะคะ
ใช่ค่ะ
อันนี้เราต้องเบาไฟอยู่ไหมคะนิดนึง
นิดนึงค่ะ
โอเคโอเค
เดี๋ยวมันจะไหม้
แล้วก็ผัดให้กระเทียมกับไก่นะคะ เข้ากัน
ก็ตอนนี้ก็เริ่มขั้นตอนการใส่บวบได้เลยนะคะ
ใส่บวบลงไปผัด
ขอน้ำนิดนึงค่ะ
ได้ค่ะ
ถ้ามันแห้งมากไปก็เติมน้ำได้นะคะ
ทีนี้มีกลิ่นหอมของกระเทียมลอยมาเลยนะคะ ตอนแรกสีมันจะขุ่นๆ ถ้ามันสุกเราจะสังเกตได้โดยที่มันจะเปลี่ยนเป็นใสๆ
ใช่ค่ะ ขนาดของบวบนี่หั่นได้ตามชอบเลยนะคะ จะเล็กจะใหญ่แล้วแต่ถนัดนะคะ แต่วันนี้รู้สึกจะใหญ่ไปนิดนึงนะคะถ้าถ้ามันใหญ่มันก็จะใช้เวลาอ่า
<chuckles> สุกช้า แล้วก็เป็นปรุงรสนะคะ
ขอเป็นเครื่องปรุงนะคะ ก็ตามชอบเลยค่ะ แล้วแต่จะจะหวานจะอะไรเติมได้เลยนะคะ
ใครชอบเป็นซอสก็สามารถใส่เป็นซีอิ๊วขาว
ได้ ได้เป็นซอสดำน้ำมันหอยอะไรได้หมดนะคะ
จริงๆเป็นเมนูที่สามารถทำได้ง่ายๆเนาะ แล้วก็ทานได้ตั้งแต่เด็กถึงผู้ใหญ่เลย
ใช่ค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะเติมไข่ไก่ไปนะคะ
ค่ะ
เพราะไข่นี้จะสุกเร็ว
ค่ะ
ถ้าเราใส่เร็วมันก็จะเละไม่เป็นชิ้นนะคะ
อืม แล้วก็ใส่ไป แล้วค่อยไปตีๆเอาข้างใน
ใช่ค่ะ
สีกำลังสวยเลยค่ะ
ให้ดูว่าไข่สุกพอประมาณนะคะก็ถ้าเราใส่เร็วไปมันก็จะเละเกินไปไม่เป็นชิ้นเริ่มเบาได้แล้วค่ะ
อืม เบานิดนึง
ถ้ามีผักหรือมีผักชีอะไรพริกแดงเอามาตกแต่งข้างหน้าได้นะคะ
ใส่เพิ่มได้
ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ บวบผัดไข่นะคะ
บวบผัดไข่โอเคค่ะ เดี๋ยวเราปิดไฟเลยไหมคะ
ค่ะ ได้ค่ะปิดไฟได้เลยค่ะ
โอเคค่ะ
ใส่จานทานได้เลยนะคะ
ไข่แบบน่าทานมาก เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กับเมนูที่ชื่อว่า
บวบผัดไข่ค่ะ
อืม เดี๋ยววันนี้ให้ดรนภานะคะ พูดถึงทริคหรือว่าเทคนิคเล็กๆน้อยๆที่ทำให้บวบผัดไข่ดูน่าทานขนาดนี้ค่ะ
ก็เคล็ดลับเล็กๆน้อยๆก็คือการผัดเทียมให้มีความหอม แล้วก็ไฟก็คือไม่ต้องแรงมาก เพราะว่าถ้าแรงมากแล้วมันจะไหม้
ค่ะ
จากหอมมันจะเป็นเหม็นแทน เครื่องปรุงก็ตามชอบเลยค่ะ ใครอาจจะชอบเผ็ดชอบเค็มชอบหวานก็ปรุงได้เลยค่ะเมนูง่ายๆค่ะ
อืม ค่ะ สำหรับใครที่ยังนึกเมนูในช่วงเดือนรอมฎอนไม่ออกนะคะ ก็สามารถลองทำตามได้ง่ายๆนะคะ วัตถุดิบไม่เยอะขั้นตอนไม่มากนะคะ แล้วก็สามารถเอาไปดัดแปลงได้นะคะ เลือกเป็นผักชนิดอื่นๆก็ได้ค่ะ ค่ะ แล้ววันนี้นะคะ ทางรายการต้องขอขอบคุณดรนภามากๆเลยค่ะ ที่เข้ามาร่วมพูดคุยนะคะ แล้วก็ทำอาหารร่วมกันกับเราค่ะ วันนี้นะคะ ทางรายการมีผลิตภัณฑ์วุ้นเส้นตราต้นสนมอบให้กับดรนภาด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะ ทางรายการร่วมกับผลิตภัณฑ์วุ้นเส้นตาต้นสนนะคะทำบุญตลอดช่วงเดือนรอมฎอนค่ะ โดยนำผลิตภัณฑ์วุ้นเส้นตาต้นสนมอบให้องค์กรหรือมัสยิดที่ดรนภาต้องการนำไปมอบให้ค่ะ เป็นที่ไหนคะ
ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กอินดารุมีนา เพราะว่าที่นี่จะมีการเลี้ยงอาหารกลางวันทุกวันนะคะ เด็กประมาณ สองร้อย คน
ได้ค่ะ เดี๋ยวทางรายการก็จะนำไปมอบให้ตามความตั้งใจค่ะ วันนี้ช่วงฮาลาลจานอร่อยหมดเวลาลงแล้ว ดิฉันและดรนภาขอลาคุณผู้ชมไปก่อน เราจะกลับมาพบกันใหม่ในครั้งถัดไป อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีค่ะ
วะอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีค่ะ
เราก็ผัดให้กระเทียมกับไก่นะคะ เข้ากัน
เตาแก๊ส